ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mama Bear Studio และนี่ก็คือแนะนำตัวละคร Suicide Squad
Hope you got insurance.
You know what they say about the crazy ones?
ทีม Suicide Squad ก่อตั้งโดย Amanda Waller Amanda เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เขาต้องการจะตั้งทีมขึ้นมา ทีมเหล่าผู้ร้ายที่ถูกจับทั้งหลาย มาทำงานให้รัฐบาล และเมื่อเอาทีมที่เป็นผู้ร้ายมาทำงานแล้วเนี่ย หากทีมนั้นเนี่ยทำภารกิจผิดพลาด ทางรัฐบาลก็สามารถปฏิเสธได้ว่ารัฐบาลไม่มีส่วนร่วมใดๆทั้งสิ้น ตัวละครตัวแรกที่จะมาแนะนำก็คือ Enchantress Enchantress เนี่ยชื่อจริงก็คือจูนมูน ซึ่งตัวละครนี้จะนำแสดงโดยคาร่าเดลาวีน คนนี้นะครับฮอตมากในวงการนางแบบเป็นนางแบบ high fashion แล้วก็ทำ commercial ด้วย คนนี้เนี่ยเราจะเคยเห็นเขามาแล้วในหนังเรื่อง Paper Town แล้วก็หนังแพนที่จะเข้าเร็วๆนี้นะคะ มาดู character Enchantress กันบ้าง Enchantress เนี่ยโผล่มาครั้งแรกใน Comic Strange Adventure Enchantress หรือว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาชื่อว่าจูนมูน จูนมูนเนี่ยเป็น freelance artist แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเขาได้รับเชิญไปยัง fancy party เขาก็ไปที่ปราสาทร้างแห่งหนึ่ง เขาก็ได้พบกับวิญญาณตนหนึ่ง และวิญญาณตนนั้นก็นำเสนอพลังให้ เพื่อที่จะให้จูนมูนเนี่ยไปปราบปีศาจร้ายที่สิงอยู่ในปราสาทนั้นๆ ในการใช้พลังนะคะ จูนมูนก็แค่พูดคำว่า Enchantress แล้วจะทำให้เขาเนี่ยแปลงร่างกายเป็นแม่มด ซึ่งมีเวทมนต์มากมาย จูนมูนก็ตกลงรับพลังนั้นมา แล้วก็ปราบปีศาจที่อยู่ในปราสาทนั้น แต่จูนมูนมารู้ที่หลังว่าพลังเนี้ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่เหมือนชาแซมที่พูดแล้วเป็นพลัง แต่อันเนี้ยในการพูดคำว่า Enchantress เนี่ย Enchantress เป็นตัวตนเป็นวิญญาณอีกตนหนึ่ง ซึ่งจะเข้ามาสิงร่างของจูนมูน แล้วก็ใช้พลังนี้ออกมา ในบางครั้งเนี่ยจูนมูนก็ไม่สามารถควบคุมพลังนี้ได้ พลังมันมากเกินที่จูนมูนจะควบคุม เขาก็กลายเป็น supervillain นะคะ อยู่ในJustice League Dark ใน comic เองเนี่ย Enchantress เป็นคนแรกเลยที่เข้าร่วมทีมใน Suicide Squad Amanda Waller เองเนี่ยรับปากเขาว่าเดี๋ยวถ้าจะให้ทีมเนี่ยจะช่วยดูแลแล้วก็ควบคุมไม่ให้ Enchantress เนี่ยมาครอบงำจูนมูนไปตลอด จูนมูนก็เลยตัดสินใจเข้าร่วม Suicide Squad มาพูดถึงพลังจูนมูนกันบ้าง จูนมูนเนี่ยพลังที่เขามีก็คือเวทมนต์ เขาสามารถร่างเวทมนต์ขึ้นมาได้ สามารถรักษาแผลได้ แล้วก็ยังสามารถติดตามคนได้ นอกจากนั้นเนี่ยจูนมูนก็ยังสามารถบินได้ สามารถ teleport คนได้ ซึ่งพลังเนี่ยคิดว่าออกมาเป็นหนังเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่น่าดูมากๆ มันมีข่าวลือออกมานะคะว่าในหนังเองเนี่ยซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาอยากจะสามารถที่จะช่วยพี่ชายหรือน้องชายของเขาที่เสียชีวิตโดยการเข้าไปหาถ้ำแล้วหาของวิเศษหาสิ่งที่มีเวทมนต์ไปช่วยพี่ชายหรือน้องชายเขาแต่ว่า เขาก็โดนครอบงำทางทีม Suicide Squad เองเนี่ยก็เลยได้รับมอบหมายจาก Amanda Waller ให้เข้าไปแล้วก็ไปจับ Enchantress อันนี้จะจริงไม่จริงก็ไม่แน่ใจนะคะ ต้องไปดูกันในโรงว่าเรื่องราวมันจะออกมาเป็นยังไง ตัวละครตัวต่อไปนะคะก็คือ Katana Katana เนี่ยแสดงโดยคาเรน ฟุกุฮาร่าคนนี้เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะเป็นชาวอเมริกันญี่ปุ่น เป็นนักแสดงจากช่องดิสนีย์ในประเทศญี่ปุ่น เรื่องนี้จะเป็นหนังฮอลลีวูดครั้งแรกของเขา มาพูดถึงตัวละครกันบ้าง Katana เนี่ยหรือว่าชื่อว่าทัตสุยามาชิโร่คนนี้เป็นคนญี่ปุ่นนะที่มีความสามารถในศิลปะป้องกันตัว ทัตสุเนี่ยมีพี่น้องสองคนมาหลงรักก็คือมาเซโยะกับทาเคโยะ ทัตสุเนี่ยก็เลือกคนคนเดียวก็คือมาเซโยะแล้วก็อยู่ด้วยกันมีลูกแฝดสองคนนะในขณะเดียวกันนั้นเองทาเคโยะก็ได้ไปร่วมอยู่กับแก๊งยากุซ่านะคะได้ดาบมาดาบหนึ่งเป็นดาบวิเศษที่ชื่อว่าโซเทเกอร์ แล้ววันหนึ่งเนี่ย ทาเคโอะก็ไปหาพี่ชายของเขานะหามาเซโยะแล้วก็บอกว่าเนี่ยเรามาดวลกัน แล้วก็ยื่นดาบธรรมดาไปให้แล้วก็สองคนนี้ก็มีการดวลกันในขณะที่มีการต่อสู้นั่นเองเนี่ยก็ทำให้มีบ้านไฟไหม้ด้วยนะและทาเคโอะก็ได้ฆ่ามาเซโยะไป พอทัตสุกลับมาเนี่ยเห็นว่าบ้านก็ไฟไหม้ลูกแฝดก็ตายนะสามีเขาก็ตายเขาก็เลยเอาดาบของมาเซโยะเอาโซเทเกอร์เนี่ยได้ฆ่าทาเคโอะไป และทัตสึเนี่ยก็ได้เป็นเจ้าของของดาบโซเทเกอร์ หลังจากนั้นเนี่ยทัตสึก็ได้ไปฝึกฝนวิทยายุทธนะหลายแล้วก็ได้ใช้ชื่อว่า Katana Katana เนี่ยเชื่อว่าวิญญาณของสามีของเขาเนี่ยอยู่ในดาบโซเทเกอร์เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นว่าตัวทาคาน่าเองได้มีการคุยกับดาบบ้างคอยพูดกับดาบเพราะเขาเชื่อว่าเขาได้พูดกับสามีตัวเอง พลังของ Katana เนี่ยก็คือเขาเนี่ยเก่งศิลปะป้องกันตัวมากใช้ดาบได้เป็นเลิศแล้วก็มีความสามารถทางด้านการต่อสู้แบบประชิดตัวมือเปล่าก็มีความสามารถตรงนั้นด้วย ตัวละครนะคะตัวนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจเพราะว่านักแสดงเองเนี่ยคาเรนเนี่ยเขาเป็นแชมป์ศิลปะป้องกันตัวแล้วเราก็น่าจะได้เห็นเขาแสดงฝีมือในหนังด้วยแล้วก็ไม่แน่ใจว่าในหนังเนี่ยเราจะได้เห็นเขาพูดคุยกับดาบหรือเปล่าต้องคอยไปดูกัน ตัวละครตัวต่อมานะคะก็คือ Harley Quinn Harley Quinn เนี่ยค่อนข้างจะเป็นที่นิยมสำหรับแฟนๆแล้วก็มีหลากหลายเวอร์ชันอยู่พอสมควรแต่ละเวอร์ชันนะคะก็มี origin แตกต่างกันออกไป บางเวอร์ชันนะคะฮาร์ลีย์เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นเวอร์ชันใสๆไร้สตินิดนึงแต่บางเวอร์ชันเนี่ยก็เป็น genius นะได้ทุนยิมนาสติกเข้ามหาวิทยาลัย พอเขาได้ไปฝึกงานที่ Arkham Asylum เนี่ยเขาได้ไปเจอกับโจ๊กเกอร์แล้วเขาก็มีความสนใจมากอยากจะรู้ว่าทำไมโจ๊กเกอร์ถึงเป็นอย่างนี้คอยที่จะศึกษาหาความรู้เรื่องราวทั้งหมด ดร.ฮารีนะคะเมื่อได้ใกล้ชิดกับโจ๊กเกอร์มากขึ้นเนี่ยก็เกิดอาการหลงรักโจ๊กเกอร์ ดร.ฮาร์ลีนเนี่ยได้ช่วยโจ๊กเกอร์หลายครั้งนะคะเพื่อให้หลบหนีออกมาจาก Arkham Asylum แล้วมีครั้งหนึ่งเนี่ยสองคนนี้เขาหลบหนีออกมาด้วยกัน โจ๊กเกอร์ได้พาฮาร์ลีนไปที่โรงงานเคมีแล้วก็ผลักดร.ฮาร์ลีนลงไปในถังที่มีสารเคมีนะแล้วพอโจ๊กเกอร์นะคะ drain สารเคมีออกมาเนี่ยก็ได้ก่อกำเนิดเป็น Harley Quinn ซึ่งคนนี้เนี่ยมีความ หลุดไปจากโลกความจริงแล้วเสียสตินะคะ จุด main หลักใน character ของตัว Harley Quinn นะคะก็คือคนนี้เขามีความรักกับโจ๊กเกอร์มากมีความรู้สึกเหมือนประมาณว่าทั้งรักทั้งเกลียดนะ ตัวโจ๊กเกอร์เองมีคนมาสนใจก็ชอบแล้วก็มีการหลอกใช้ Harley Quinn หลายๆครั้ง แต่พอคบไปคบมาเนี่ยโจ๊กเกอร์ก็ได้มีการทำการรุนแรงกับฮาร์ลีย์ โจ๊กเกอร์มีการไล่ฮาร์ลีย์ออกจากบ้านเนี่ยหลายครั้งหลายต่อหลายครั้งมากแล้วฮาร์ลีย์ก็เลยตัดสินใจที่ว่าจะอยู่คนเดียวแล้วเขาเนี่ยก็ได้ไปเจอกับ Poison Ivy และ Poison Ivy ก็ได้ทำการช่วยเหลือ Harley Quinn และสองคนนี้ก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกัน ในบางเวอร์ชันนะคะ Poison Ivy กับ Harley Quinn เองก็มีการสนิทกันเกินกว่าเพื่อนเป็นเล็กน้อยนะแล้วตัว Ivy เองเนี่ยก็ฉีดยาให้กับฮาร์ลีย์ยาก็คือเป็นภูมิต้านทานพิษหลายๆชนิดแทบจะทุกชนิดบนโลกเลยแล้วก็ตัวสมุนไพรที่ได้ฉีดไปเนี่ยจะทำให้ฮาร์ลีย์เองเนี่ยมีความแข็งแรงมีความแข็งแกร่งมีความว่องไวมากกว่าคนทั่วไป นอกจากโจ๊กเกอร์นะคะแล้วก็ไอวี่ ตัว Harley Quinn เองเนี่ยก็ได้มีความสัมพันธ์กับเดดช็อตด้วย มีเวอร์ชันหนึ่งก็เอาหน้าโจ๊กเกอร์เนี่ยไปแปะกับเดดช็อตแล้วก็พูดคุยกันอย่างกับว่าพูดคุยกับโจ๊กเกอร์เอง มาดูในส่วนของหนังกันบ้าง หนังที่เราจะได้ดูกันปีหน้านะคะ ตอนนี้ที่ภาพที่หลุดออกมาส่วนใหญ่เนี่ยจะมีภาพ Harley Quinn ค่อนข้างจะเยอะ เพราะตัวละครนี้ก็น่าจะ popular ในบรรดาแฟนๆนะ เราได้เห็นภาพเนี่ยเป็นด็อกเตอร์ฮาร์ลีนควินเซลนะอยู่กับโจ๊กเกอร์ เพราะฉะนั้นคิดว่าเราอาจจะได้เห็น origin ของทาง Harley Quinn ตัวละครตัวนี้เป็นใครนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขากลายมาบ้าได้ยังไง รู้สึกว่า casting เนี่ยเขา cast ได้เหมาะมากๆเลยนะ ทั้งตัวฮาร์ลีย์เองหรือ Enchantress แล้วก็ Katana ด้วยดู 3 ตัวแล้วไม่มีตัวไหนที่ขัดเลย แต่ส่วนตัวจริงๆเนี่ยอยากเห็น Harley Quinn มากที่สุดนะ เพราะคนนี้สวยมาก แล้วก็ค่อนข้างจะดูฮอตแล้วก็ดูตรงกับ ที่คาดหวังเอาไว้ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับตัวละครใน Suicide Squad ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปนะคะ ยังไงช่วยเสริมได้นะ ลงไปในคอมเมนต์เลย ช่วยๆกันแชร์ข้อมูลนะคะ แล้วถ้าใครเพิ่งเคยดูคลิปจากช่องนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็สามารถติดตามเรื่องย่อรีวิว แล้วก็ข่าวสารวงการภาพยนตร์ได้ทุกๆวันพฤหัสที่ช่อง Mama Bear Studio แล้วเจอกัน ค่ะ
I'm just gonna hurt you. Really, really bad.